เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งพ่อพี่น้อง นี่ อย่างงามเลย นี่ ย่างไกลเลยนะ สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK 4289 นะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ นี่ เอามา งามเลย ขาวขาวตั้งไปสวยอยู่นะ โอเค นี่ งามๆ นี่ เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งพ่อพี่น้อง นี่ โอ้ย ทั้งเมื่อย ทั้งม่วน พี่น้องเอ้ย ไป เยอะ สีสันงามเนาะ ตรงนี้คือ ขึ้นจากน้ำบ่ได้บ่ ว่าสิบ่เอาขึ้นมานำดอกน้อยนี่ อ่ะ ดอกนี้เอา ฝนสิย้อยแล้วบ่บัดนี้ นั่น สามดอก นี่ เอา อันดอกหนึ่ง โอเค
God, beautiful woman.
Yeah. Yeah. โอ้ย บ่ทันถืกแดดเลยนี่ ขาขาวๆ อวบๆ นี่ นี่ นั่นแต่ฝรั่งเก็บ สองดอก ดอกหนึ่งถือกินไปแล้วนี่ นี่มันถือกินไป ว้าว อย่างงาม โอ้ย เฒ่าแล้วอันนี้ก็นิ่ม เน่า
What? Here. One, two, three.
นี่ยังได้อยู่ ยังมีอันใดอยู่ อันนี้ก็เน่าพ่อพี่น้อง เนี่ยเน่า
Yeah.
มันก็เน่า
Yeah, this one's too old, I think. Too soft.
Too soft and deep. มันแข็ง too heavy. ทางนี้ได้อยู่พ่อพี่น้องนี่ ยังปองๆ อยู่
Okay.
แข็ง แล้วมันนิ่มก็บ่เอาแล้วนัก ถือมือให้มันหนักนี่
Soft. Soft. Soft.
สอบก็ทิ้งไว้โน่นนิด นี่ โอ้ย เกือบบ่เห็นหัวดำหัวมืดเลย <laughs> อีนี่ อย่างงามเลย นี่ ย่างไกลได้แนวใด
Ding, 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 ding.
อย่างงาม
Twins.
Good. Hey.
Good. Happy. Hey.
Behind you.
One's been eating.
Yeah, behind you. Been eating, no problem.
Yeah. Oh, this one?
Yeah.
No, it's not that one.
Okay. ดอกหนึ่ง อันดอกหนึ่งเห็นบ่พี่น้อง นี่ ดอกหนึ่ง เอา
How the hell did I miss that one? I just walked past that. Beautiful, yeah?
งาม แต่ฝรั่งแม่นี่ <laughs> ยังงามนี่ นี่ นี่เน่าแล้ว อันนี้ยังแข็งอยู่ โอ้ ผึ้งแม่มด
Scarlet one.
บ่เอา
Scarlatina. Poisoning.
อันนี้ก่อน ฝรั่งนับก่อน หนึ่ง สอง สาม นี่ นี่ อีก ไอ้หัวตะมุนี่ ได้อยู่ดอกคำหนึ่ง โอ้ย ทางนี้อีก นี่ นี่ อยู่นำกันกับเห็ดอันผึ้งเกาลัด นี่ เอามาอีก ทางนี้อีก นี่ บ่ได้แล้ว อันนี้เฒ่า นี่ นิ่มแล้ว เอาไว้นี่ละ ตรงนี้ก็เฒ่า แต่ว่าก็ไคแน่ ยังมีดอกหนุ่มอยู่ นี่ สิได้ดอกนี่ละ นี่ก็คือได้ดอกเฒ่า เอาแล้ว ปล่อยแล้วไว้เฮ็ดเสื้อ นี่ เอาตรงนี้ต่อ นี่ นอนเรียงกันสวยๆ อยู่นี่ ไผเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Tui In UK 4289 ให้ยายเด้อจ้า ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง เงินทองเต็มถัง มีตังค์เต็มบ้าน มีเงินล้านเข้าบัญชี มีแต่สิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตกันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า